แต่งหน้าก่อนนอนทำไมคะ โอ้ยทุกคนไม่ได้แต่งหน้าก่อนนอนค่ะ แต่พอดีว่าพี่นุ่นเนี่ยเพิ่งเลิกงานประมาณ2 ทุ่มนะคะ ทุกคนแล้วกว่าจะถึงบ้านกว่าจะกินข้าวอะไรอีกเนี่ยเหนื่อยมากแล้วตื่น7 โมงเช้าโอ้โหแทบไม่มีเวลานอนเลยค่ะ ทุกคนแล้วก็ต้องตัดคลิปวิดีโออีกด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่นุ่นจะไปนอนแล้วค่ะพี่นุ่นใช้อันนี้ล้างหน้านะคะ ใครไม่อยากเป็นสิวนะ ก็สั่งอันนี้ไปใช้นะคะ น่าจะได้สะอาดแล้วก็ไม่เป็นสิวนะ พี่นุ่นก็ล้างหน้าทุกวันก่อนนอนสิคะแต่ว่าทุกคนเชื่อปะพี่นุ่นเนี่ยเคยไป คือพี่นุ่นอะเวลาที่แบบว่าใครที่ไม่สนิทนะแต่เราอะต้องไปอยู่กับเขาอะพี่นุ่นจะไม่ลบหน้านะคะ เช่นไปเข้าค่ายอะไรอย่างเงี้ยพี่นุ่นจะไม่ลบเครื่องสำอางนะคะ เพราะว่ากลัวว่าคนอาจจะเห็นหน้าสดของเรา อยากฟังเรื่องนี้ไหมเรื่องที่พี่นุ่นเนี่ยไม่ยอมล้างเครื่องสำอาง แล้วก็เกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น คือแบบหลายคนเนี่ยไปนอนหลับฝันดี แต่พี่นุ่นเนี่ยยังแต่งหน้าอยู่จนเช้าเลยค่ะ ทุกคนอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าอยากรู้เม้นว่าอยากรู้แล้วก็กดไลค์คลิปนี้นะคะ